พวกลงช้า ไม่ได้ลาดนะเพื่อนนะ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ golden เติมเกม ดอท คอม ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท golden เติมเกม และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย เราช่วย เหลือคนสุดท้ายปะ น็อกสามแล้วนี่ โอ้ย ข้างนอกเพียบ โอ้ย วิ่งไปแล้ว ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเพื่อนตายเลย อ๋อ ไปตรงบ้าน เอ๊ะ โดน เฮ้ย คนลงกี่ กี่ตีวะเนี่ย อืม โดนนัดเดียว ไม่โผล่เลย เดี๋ยวเรารอหน่อย นี่ไง ไอ้พวกนี้มันต้องล่อ ลงข้างล่างปะ อืม อ๋อ โอเค เฮ้ย ไม่โดนหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว ออกมา หย่อนหย่อนยังไงวะ ฮึบ ฮึบ เล็งดีแล้ว โอเค ไม่น่าจะโดน ผมวิ่งหา หาระเบิดก่อน โอเค ไม่ต้องละ ไม่ยอมลงมาดีๆนะ อืม ไม่โดน ผมปิดช่วยเล็งแบบว่าเนี่ย แล้วเพื่อนอ่ะ โอเค ฮึบ เพิ่งลงมาหรือเปล่า ออกมา โอ้ เกือบไปละ นิ่งเลย หลังคา ปั๊มเลยครับ ยังน็อกอยู่นะ อ๋อ โอเค ไกลๆ ใช่ อือหือ อะไรวะ ท่าโคตรได้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังเหรอ โอ้ย จริงด้วย ก็ว่าหูฟังผมเพี้ยนแล้วมั้งเนี่ย ฮึบ เอาดิ ผมเก็บมาเยอะ โดนเผา เป็นไงเล่า ซ้ำเลย ไม่ต้องเล่น โอเค ยังไม่หมดตีหมวกสามด้วย เรามีแล้ว มีคนบิน อ่า มือผมไม่ไปหรือผมปิดช่วยเล็งวะเนี่ย อ๋อ หมาก็มางูเลยนะ ไดโนเสาร์ไปไหนละ ฮะ เจอ อุ๊ย โอ้โห สไน ก็ว่าอยู่ทำไมนิ่ง หัวแตกเลยครับ <laughs> เอ๊ะ มันล่อนลงตรงหลังคา อืม อย่าทอมเพื่อน อื้อหือ สะใจจริงยิงสกาเนี่ย มีสกินสกาไฟไหม มี เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งแล้วไง ไปเยอะ เก็บมาเยอะเกินไปแล้ว ทำการสกาไฟ สวยครับ อ๋อ ไม่ใช่ ศพไดโนเสาร์ใช่ไหม คนสุดท้าย นอกวงด้วย เดี๋ยวเราไปเล่นบนบ้านดีกว่า ชิล เอ๊ะ เพื่อนเอาไปกิน เฮ้ย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ